dtac 5G เชื่อมต่อทุกเสี้ยวความรู้สึก คุยหลังม่านเพลงเอก
กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยครับช่วงคุยหลังม่านเพลงเอกเราจะพาทุกท่านนะครับไปย้อนรำลึกและชื่นใจกับเรื่องราวของเพลงเอกครับผมมีทั้งเพลงลูกทุ่งเพลงไทยเดิมและเพลงของสุนทราภรณ์ครับ
และวันนี้ครับเรายังอยู่กับครูไก่ดร.สุรัตน์จงดาครับสวัสดีครั
ครับสวัสดีคร บสวัสัดีครับ
บ วันนี้ต้องรบกวนคุณครูอีกแล้ว
มาอีกแล้วยินดีเลย
นะเรื่องราวของเพลงวันนี้เราจะมาคุยเรื่องราวของบทเพลงกลิ่นโคลนสาบควาย
เพลงนี้เพราะมาก
ครับครู
กลิ่นโคลนสาบควายเนี่ยเพราะจริงๆนะครับ
ครับ
บ่งบอกถึงวิถีชีวิต
วิถีชีวิตของคนไทยสมัยก่อนที่ผูกพัน
ครับ
กับวิถีการเกษตรการทำไร่ไถนา
เพราะถ้าย้อนกลับไปก็ควายก็เคยกู้ชาติเหมือนกัน
กู้ชาติเหมือนกันและสมัยก่อนคนเนี่ยจะต้องใช้แรงงานควายในการไถนาเราได้อาหารมากินเนี่ยได้ข้าวมากินเพราะควายนะ
ครับ
เพราะควายจริงๆนะครับ
นะเห็นบอกว่าเพลงกลิ่นโคลนสาบควายเพลงนี้ดังจนถูกสั่งห้ามออกอากาศ
ใช่เพลงนี้เป็นจุดเริ่มต้นของเพลงลูกทุ่ง
ครับ
ประมาณปี 2497 แต่งคำร้องโดยครูไพบูลย์บุตรขัน
ครับ
และขับร้องโดยครูชาญเย็นแขนะครับในปี
ครับ
2497 ทีนี้
โอ้โห
เป็นจุดเริ่มต้นของเพลงลูกทุ่งทีนี้ออกมาเมื่อก่อนเนี่ยมันมีแต่เพลงที่เดิมเขาไม่เรียกเพลงลูกกรุงใช่ไหมเขาจะเรียกเพลงที่ขับร้องกันในหมู่คนเมืองที่พัฒนามาจากเพลงไทยเดิมพัฒนาจากละครร้อง
อ๋อนี่เหรอ
ครับ
มาสมัยก่อนก็จะเป็นเพลงภายหลังอ่ะไม่เกิดก็มีแต่ความรักหนุ่มสาวต่างๆหรือเพลงรำวงต่างๆเหล่านี้ต่อมาก็มีคนคิดเฮ้ยเอาวิถีชีวิตชาวบ้านเนี่ยมาแต่งเพลงสิพอมาแต่งเพลงเสร็จปุ๊บก็เลยแยกว่าอ้าวเพลงลูกกรุงอันเนี้ยพวกเพลงลูกทุ่งเพลงชาวบ้าน
ครับ อ๋อ อ๋อ
กลายเป็นเพลงลูกทุ่งไป
เพลงชาวบ้านเขาจะเล่าเรื่องวิถีชีวิตของชาวบ้าน
วิถีชีวิตของชาวบ้านสมัยก่อนเนี่ย
ถ้าถามครูไก่ในสมัยก่อนเนี่ยคนกับควายมีความผูกพันกันขนาดไหน
มีความผูกพันกันมากเพราะเราถือว่าควายเป็นสมาชิกในครัวเรือนควายเป็นสมบัติเป็นสินทรัพย์เวลาไปขอผู้หญิงแต่งงานต้องดูก่อนว่าเฮ้ยมีควายกี่ตัว
โอ
รวยสองคนไทยโบราณไม่กินควายนะ
้
ครับ
เพราะถือว่าควายมีพระคุณพี่นึกออกไหมและว่าเวลาทำในทางเหนือทางอีสานทางภาคกลางยังมีอยู่พิธีทำขวัญควาย
อืม
แล้วก็มีความเชื่อเรื่องผีควายตางๆเนี่ยสมัยก่อนไม่กินควายแล้วก็มีความผูกพันเหมือนสมาชิกในครัวเรือนยังทันเลี้ยงเลยใต้ถุนบ้านเต็มเลยต้องดูก่อนว่าบ้านนี้มีควายกี่ตัว
อืม่ ครับ บ่งบอกฐานะด้วย
บ่งบอกฐานะด้วยสมัยก่อนมีควายเป็น 10ตัวมีควายเป็น100ตัวเป็นฝูงใหญ่เนี่ยถือว่าฐานะ
ครับ ก็เรียกว่าถึงขนาดต้องตั้งชื่อเรียกกันนะ
จ้างชื่อเรียกกัน
ให้เหมือนกับชื่อคนนะ
ทีนี้ มันเรียกและจำได้ด้วยนะ
เออ
อีเลอีเขาตู้อีอะไรอย่างเงี้ยไอ้ทุยต่างๆอัน
อืม ว่าไป
เออ
เนี้ยแล้วก็วินึกออกไหมว่าสมัยก่อนต้องใช้แรงงานควาย
ครับ
อืม
ในการทำงานถึงมีสะพานควาย
อืม
ในกรุงเทพเพราะสมัยก่อนเขาต้องเอาควายมาจากภาคอีสานภาคเหนือมาขายที่กรุงเทพด้วยเพื่อจะมาใช้แรงงานเมื่อมันพัฒนาการทำนาขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
อ๋อ อืม
เพลงนี้พอมันเป็นเพลงอย่างเงี้ยกลิ่นโคลนสาบควายรู้ไหมว่าเป็นเพลงลูกทุ่งใช่ไหม
ครับ
และต่อมาพอร้องเนี่ยมันมีคำว่าควายมันมีชีวิตชาวนา
อืม
มันมีอะไรรัฐบาลถูกสั่งห้ามละเพลงนี้เป็นเพลงต้องห้าม
อืม
ด้วย
ด้วยเนื้อหาป่ะฮะ
ด้วย
เนื้อหา
ครู
เนื้อหาคือรัฐบาลยุคนั้นน่ะชนชั้นปกครองก็จะไม่ค่อยเข้าใจวิถีชาวบ้านสองมันก็เหมือนเพลงที่ไปปลุกระดมให้ชาวบ้านลุกขึ้นมาต่อสู้
อืม
โอ
อื้
ก็เลยถูกรัฐบาลสั่งห้ามออกอากาศด้วย
ม ครับผม
นะฮะเนี่ยก็คือเป็นเพลงสำคัญเพราะหนึ่งคำว่าควายเป็นคำหยาบเพราะว่าคำสุภาพต้องใช้คำว่ากระบือ
อืม กระบือ
อื
โอ
ม
<laughs> ควายนี่เป็น้คำหยาบจริงๆคือภาษาชาวบ้านสองเพลงเนื้อหามันพูดถึงความลำบากของชาวบ้าน
อืม
สามรัฐบาลก็กลัวว่าหนึ่งจะปลุกระดมด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นก็ถูกสั่งห้ามเพลงเนี้ย
อืม
อ
ถูกสั่งห้ามออกอากา
ครับ
ืม
ศในสมัยหนึ่งนะครับ
ในสมัยนั้นถ้าเพลงดังจะหาฟังได้จากไหนครู
สมัยก่อนเนี่ยต้องมีแผ่นเสียงใช่ไหมสองก็คือหนึ่งฟังแผ่นเสียงเท่านั้นแต่ชาวบ้านหมดหมู่บ้านเนี่ย
โอ้ เออ
ไม่มีแผ่นเสียงนะมีบ้านเดียวหรือทั้งอำเภอไม่มีแผ่นเสียงเนี่ยนะ
แล้วต้องรอฟังจากไหนฮะ
สองรอฟังจากสถานีวิทยุกรมโฆษณาการ
โอ
ก็คือกรมป้ระชาสัมพันธ์
ครับ
ก็เลยถูกสั่งห้ามออกอากาศไง
แต่ก็เพลงดังแล้ว
เป็นเพลงดังแล้ว
โอ
แล้วก็ถูกเซ็นเซอร์กองเซ็นเซอร์ไม่ผ่าน
้
อื
โอ้
<laughs> รัฐบาลสั่งห้ามออกอากาศ
ม นะครับนี่คือ
อืม
ครับ
ประวัติของเพลงนี้นะครับอ้าวคุณผู้ชมครับ เราจะไปฟังเพลงนี้กันนะครับกลิ่นโคลนสาบควายขับร้องโดยน้องเอิงเอยจากการประกวดรายการเพลงเอกถ้าพร้อมแล้วเชิญชมครับ
อย่าดูหมิ่นชาวนาเหมือนดังตาสี เอาพื้นนาเป็นที่ พำนักพักพิงร่างกาย ชีวิตเอ่ยไม่เคยสบายฝ่าเปลวแดดแผดร้อนแทบตายไล่ควายไถนาป่าดอน เหงื่อรินหยด หลั่งลงรถแผ่นดินไทย จนผิวพรรณเกรียมไหม แดดเผาไม่ได้อุทธร เพิงพักกายมีควายเคียงนอนสาบควายกลิ่นโคลนเคล้าคลอนยามนอนหลับแล้วไฟฝัน กลิ่นโคลนสาบควายเคล้ากายหนุ่มสาวแห่งชาวบ้านนา ไม่ลอยเลิศฟ้าเหมือนชาวสวรรค์ หอมกลิ่นน้ำปรุงฟุ้งอยู่ทุกวัน กลิ่นกระแจจัน หอมเอ่ยผิวพรรณนั้นต่างชาวนา อย่าดูถูกชาวนาเห็นว่าอับเฉา มือถือเคี้ยวชันเข่า เกี่ยวข้าวเลี้ยงเราผ่านมา ชีวิตคนนั้นมีราคาต่างกันแต่ชีวิตชาวนา บูชากลิ่นโคลนสาบควาย อย่าดูถูกชาวนาเห็นว่าอับเฉา มือถือเคี้ยวชันเข่า เกี่ยวข้าวเลี้ยงเราผ่านมา ชีวิตคนนั้นมีราคาต่างกันแต่ชีวิตชาวนา บูชากลิ่นโคลน สาบควาย
โอ้ ในยุคก่อนๆไง
ครับผม
ใช่
คำคือคำแบบคำบ้านๆ
คำบ้านๆเสียดายเพลงนี้ไม่ได้ทำโชว์นะ <laughs> ไม่เอาควายขึ้นมา
<laughs>
<laughs> เสียดายอยากจะทำโชว์แต่ว่ามันเป็น
เออ
เออ
เพลงช้าเพราะๆไง
นี่ครูไก่แสดงว่า
หวานๆด้วยน้องเอ๋ยร้อง
คิดแล้วที่ถ้าทำโชว์ต้องเอาควายมา
คิดแล้ว ต้องมี
เพราะ
ท่าควาย
เอาพญาควายสวยนะพญาควายอ่ะ
พญาควายมาใช่
เออเขาสวย
เขาสวยเลย
ใช่ใช่นะพญาควายเห็นไหมว่าคนไทยผูกพันนะว่าพญาควายอะไรเงี้ยแล้วน้องเอ๋ยร้องเพราะหวานซึ้ง
เออ ครับ
เนี่ย
ครับ
ซึ้งแบบร้องแล้วคือเพลงเนี่ยเดิมเป็นเพลงผู้ชายแบบโบราณคุณชาญเย็นแขร้อง
ครับ
กลิ่นโคลนสาบควายจะเป็นเสียงอย่างนี้แต่ว่าเอิงเอยร้องจะเสียงหวานอีกอย่างหนึ่ง
ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะ
ครับ ใช่ครับ
อ่ะก็ติดตามรับฟังกันได้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณครับครูไก่ดร.สุรัตน์จงดาครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ สามารถติดตามความสนุกและฟังเพลงนะครับและช่วงอื่นของคุณพระช่วยนะครับได้ที่ YouTube คุณพระช่วยหรือ Facebook คุณพระช่วยนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอกันทุกวันอาทิตย์ตะวันโด่ง 9:30 นกับคุณพระช่วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ